ไป ลุย ไม่ตายวะ <laughs>
ซอมบี้มันดันกูตกลงมา
สำรวจไหนตรงนี้ก่อนเนาะ มันล็อกก็
ล็อกต้องเจาะ
ไปทางบ้านนั่นก่อนก็ได้ ตูม เหลือตัวหนึ่ง ไหนวะ ไป บ้านหลังนี้ไหม โอ้ ตูม หมด เหลือก่อนเหลือก่อน บ้านนี้เสร็จอันนู้นเปิดได้ไหมประตูเนี้ย ตัวนี้เปิดได้ ถล่ม ตายเรียบร้อย อันนี้เรียบร้อยแล้ว มีรอบนอกไหมลองเดินดู
มี ฝั่งนู้นมั้ง
นั่นไง
แต่เหลือแต่เจาะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้เข้าห้องนี้ยัง
แอบยิงเข้าไปแล้ว ไปเจาะ
โอเค มันมีสวิตช์ไหม อ๋อมีนี่หว่าเนาะ
มีแต่ว่ามันไม่เปิด
โอเคงั้นรอสักครู่ ทะลุขึ้นมา ตูม เรียบร้อย เปิด นี่ปะ
เจาะอีกแล้วมั้ง
มันต้องมีสวิตช์สิ
หรือข้างบน
เออ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนก่อน บน ตอนนี้กูอยู่ข้างนอก อ้าว ไปไง ไปไงวะนะ อ๋อ เคลียร์
เคลียร์แต่เดินไปไม่ได้
แล้ว ติดศพ อ๋อ มันเป็นทางลอดมาข้างๆ เปิดประตู ออกมาห้องที่มันล็อกเมื่อกี้ ตัวกรีดเรียบร้อย กับส่งเทรดเดอร์
ติดเชื้ออีกแล้วอะไรวะ
ส่งเทรดเดอร์ 1.4 กิโลทางนู้น